โอเคนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่สามต่อนะครับ เขาบอกว่าถ้า f(x) f prime x นะครับ เท่ากับ x แล้วก็ f สองเท่ากับสอง จงหา f(x นะครับ โจทย์สั้นนิดเดียวเนาะ <laughs> ข้อนี้ อ่ะลองดูครับเป็นยังไง ก็คือให้หา f(x อะครับ หามาให้ได้ว่าได้เท่าไหร่ ก็เริ่มจากตรงนี้ครับ เราต้องใช้ข้อมูลตัวนี้ f prime x เท่ากับ x นะครับ จากตรงนี้นะพี่ก็จะทำการ integrate ทั้งสองข้าง อ่ะก็จะได้แบบนี้ โอเคไหมครับ integrate นะ อ่า เขียนไม่ค่อยสวย โทษที โอเค แล้ว integrate เจอ diff มันจะหักล้างกันครับ เราจะเหลือ f(x) ตรงนี้ integrate x ได้อะไรเอ่ย อ่า x กำลังสองส่วนสองเนาะ อืม อันนี้น่าจะคล่องแล้ว integrate มาเยอะแล้วจากคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็ต้องบวก c ด้วยนะครับ อย่าลืม อ่า อันนี้ต้องห้ามลืมเลยเนาะ บวก c โอเคครับ โจทย์ต้องการหา f(x เนาะ อ่า ก็คือตัวนี้ แต่เรายังไม่รู้ค่า c ถามว่าเราจะหาค่า c ได้จากอะไร ก็นี่ครับ ตัวที่เรายังไม่ได้ใช้ f สองเท่ากับสอง แล้วก็มาใช้เลยครับ ก็คือที่ f สองเท่ากับสอง ซึ่งมันก็คือ สอง สอง นะครับ x เป็นสอง y เป็นสอง อันนี้ x เป็นสอง y เป็นสอง เราก็มาแทนค่าในนี้เลยครับ เนี่ย เอามาแทนค่าในนี้ เราก็กลายเป็น f สองเท่ากับสองกำลังสองส่วนสองบวก c เนี่ย แทนค่า x เป็นสอง y เป็นสองลงไป แทนค่าลงไปเนาะ f สองของเราก็คือสองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ส่วนสองบวก c ซึ่งอ่ะ อันนี้ก็ตัดกันได้เหลือสอง เราก็จะได้สองเท่ากับสองบวก c c ของเราก็จะได้ศูนย์นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้แล้ว f(x) ของเราก็คือ x กำลังสองส่วนสองบวก c ก็คือศูนย์แล้วก็บวกศูนย์เข้าไป ซึ่งมันก็คือ x กำลังสองส่วนสองครับ จบ อ่า โอเคไหม ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้เนาะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเรามาดูข้อต่อไป อ่า ข้อที่สี่เนาะ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่าให้ f double prime นะครับหา f prime prime x เท่ากับลบสอง สำหรับทุก x ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ f เนี่ยมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เป็นสองเมื่อ x เท่ากับหนึ่งจงหา fx อ่าเราก็มาดูครับ ตรงนี้เนาะจากตรงนี้เหมือนเดิมครับพี่ก็จะเอาตัวนี้มาใช้งานก่อน f prime prime x เท่ากับลบสองเนาะ นี่ตัวนี้ พี่ก็จะทำการ integrate ทั้งสองข้าง อ่าได้อะไรครับ integrate เจอ diff เนาะก็จะหักล้างกัน มันจะเหลือ f prime x อ่าเท่ากับ อันนี้ integrate ลบสองจะได้ลบสอง x นะครับแล้วก็บวก c อันนี้พี่ติดไว้เป็น c หนึ่งเนาะอ่า โอเคไหมครับ อ่า โอเค แต่จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่มาดูตรงนี้ก่อน คำนี้หมายความว่าไงเอ่ย นี่ที่โจทย์ให้มา f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เป็นสองเมื่อ x เท่ากับหนึ่ง อันนี้ คุณคุณไหมอ่าเดี๋ยวลองดู อ่าเดี๋ยวลองวาดรูปให้ดูจะได้เห็นภาพครับ f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ อ่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือต้องเป็นกราฟแบบนี้เนาะกราฟคว่ำแบบนี้เนี่ยที่มันสูงสูง เป็นสองเนาะ ที่ x เท่ากับหนึ่งก็คือจุด หนึ่ง สองนั่นเองเนี่ย x เป็นหนึ่ง แล้วก็ค่าสูงสุดเป็นสองนะครับก็คือจุดนี้นั่นเอง อ่า ก็หมายความว่าจากตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยเราจะได้ว่า ได้แล้วตัวหนึ่ง ก็คือ f หนึ่งเท่ากับสองเนาะก็คือจุดเนี้ย เราจะได้ว่า f หนึ่งเท่ากับสอง แล้วเราจะได้อีกข้อมูลหนึ่งก็คือ เนี่ย ที่จุดสูงสุดนะครับความชันมันก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหม ความชันก็จะเป็นศูนย์ นั่นหมายความว่า f prime หนึ่งต้องเป็นศูนย์ เนี่ยความชันจำได้ไหม ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนาะ จะได้ว่าความชันของ x ขณะที่ x เป็นอะไรข้อนี้ x เป็นหนึ่งเราก็ใส่ x เป็นหนึ่งเข้าไป ซึ่งมันต้องเป็นศูนย์เพราะว่าเส้นมันนอนไงครับ ที่จุดสูงสุดความชันมันจะเป็นศูนย์ โอเคเนาะเราก็จะได้ ข้อมูลสองอันนี้มานะครับจาก ประโยคนี้ เราก็เขียนไป เราได้แล้วสองตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกมาทำไมเพื่อหาค่า c ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู เนี่ยครับเราได้ตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้เนาะ เราจะหา c หนึ่ง ได้จากตัวนี้ครับ f prime หนึ่งเท่ากับศูนย์ เนี่ยเราก็เอามาใช้เลยครับ เนี่ยเราแทนค่า x เป็นหนึ่งลงไปใช่ไหมครับ เราก็ได้ f prime หนึ่ง อันนี้ก็กลายเป็นลบสองคูณหนึ่งบวก c หนึ่ง ซึ่งเรารู้ว่า f prime หนึ่งได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ลบสองบวก c หนึ่ง c หนึ่งของเราก็จะได้สองนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้แล้ว f prime x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบสอง x บวกสองนะครับ โอเคไหมอ่าอันนี้คือ f prime x แต่โจทย์ต้องการหา f x เราก็แค่ทำการ integrate อีกรอบครับ integrate ทั้งสองข้างอีกรอบหนึ่งอ่าก็จะได้ตามนี้เนาะ เราก็จะได้ อันนี้ integrate เจอ diff หักล้างกันนะ อ่าเหลือแค่ f x ก็คือสิ่งที่เราต้องการแล้ว อันนี้ก็ไป integrate มาเนาะ integrate ลบสอง x ก็จะได้ลบสอง x กำลังสองส่วนสองนะครับ บวกกับสอง x เนาะ integrate สองได้สอง x แล้วก็บวก c พี่ให้เป็น c สองเนาะ อ่า เมื่อกี้ให้เป็น c หนึ่งไปแล้ว โอเค จากตรงนี้ก็จะได้ f x มีค่าเท่ากับสองตัดสองได้นะครับ ลบ x กำลังสองบวก c เอ่อ สอง x นะครับ แล้วก็บวก c สอง อ่า แต่เรารู้จากเงื่อนไขหนึ่ง f หนึ่งเท่ากับสอง แล้วก็มาแทนเลยครับ เราก็แทนค่า แทนค่า x เป็นหนึ่งลงไปครับ เราก็ได้ f หนึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งกำลังสองบวกสองคูณหนึ่งบวก c สอง ซึ่ง f หนึ่งของเราเป็นสองครับ อันนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งบวกสองบวก c สอง อันนี้สองตัดได้นะครับ c สองของเราก็เลยเป็นได้หนึ่งนะครับ โอเคไหม ดังนั้นคำตอบจริงๆของเราก็คือ f x จะมีค่าเท่ากับลบ x กำลังสองบวกสอง x c สองของเราก็คือหนึ่งครับ เอามาแทนค่า ดังนั้นคำตอบของเราก็คือลบ x กำลังสองบวกสอง x บวกหนึ่งนะครับ f x ของเรา อ่า จบแล้วครับข้อนี้ โอเคไหมครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ อ่า น่าจะพอไหวเนาะ อ่า จดไปก่อนนับ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อที่ห้าต่อ อ่า โอเคไหมครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราไปดูข้อห้าต่อเนาะ อ่า ไปดูกันเลย อ่า ข้อที่ห้านะครับ เขาให้ตัวนี้มาครับ เขาบอกว่าให้หา สมการเส้นโค้งนะครับ เมื่อกำหนดความชันของเส้นสัมผัส อ่า ความชันของเส้นโค้งครับ โทษที ที่จุด x y ใดๆนะครับ และ จุดที่เส้นโค้งผ่านตามนี้ แต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อหนึ่งย่อยเนาะ โจทย์ให้ความชันของเส้นโค้งมาที่จุด x y ก็คือตัวนี้ แล้วก็ เขาบอกว่าผ่านจุด สอง หนึ่ง เนาะ เส้นโค้งตัวนี้ อ่า แล้วก็มาดูครับว่าหาไง โอเคครับ เราก็มาหา โจทย์ให้ความชันของเส้นโค้งมา ความชันเราจำได้ไหมของเส้นโค้ง อ่า ก็คือ dy by dx นั่นเองเนาะ เพราะความชันก็คือการ diff อ่า จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ x กำลังสองลบ สาม x บวกสอง โจทย์ต้องการหา หาเส้นโค้งใช่ไหม สมการเส้นโค้ง เราแค่หาตัวแปร y มาแค่นั้นแหละครับ อ่า แล้วจะหาได้ยังไงใช่ไหมครับ เราก็ต้อง ทำการ integrate ทั้งสองข้างของสมการ แต่ก่อนพี่จะ integrate พี่จะย้ายตรงนี้ไปก่อน พี่จะย้าย dx ไปฝั่งนี้ ย้ายไปฝั่งนี้ก็จะได้เป็น dy เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x บวกสอง dx พี่ก็ integrate ได้แล้วครับ integrate dy เท่ากับ integrate x กำลังสองลบ สาม x บวกสอง dx ฝั่งนี้ integrate เจอ diff หักล้างกันครับ ก็จะเหลือ y เท่ากับ integrate x กำลังสามเอ่อ x กำลังสองครับ โทษที แล้วก็ลบ สาม x บวกสอง dx แล้วพี่ก็ไป integrate ก้อนนี้มาครับ อ่า ก็น่าจะ integrate คล่องแล้วเนาะ พี่ก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนสามลบ สาม x กำลังสองส่วนสองบวก สอง x นะครับ แล้วก็บวกสี่นะครับ อย่าลืม โอเคนะครับอ่า แต่เราต้องหาค่า c มาให้ได้นะครับจากเงื่อนไขตัวนี้ เนี่ยครับเขาบอกว่า สมการเส้นโค้งเนี่ยผ่านจุดสอง หนึ่งนะครับ อ่า เราแค่แทนไม่ไม่ยากเลยครับแทน x เป็นสอง y เป็นหนึ่งลงไปในสมการนี้ อ่าเราก็จะได้เลยครับเราแก้หา c ได้จากอันนี้แล้ว ต้องกลายเป็นหนึ่งเนาะ แทนค่า x เป็นสองกลายเป็นสองกำลังสามส่วนสามลบ สามคูณสองกำลังสองส่วนสองบวกสองคูณสองบวก c ก็จะกลายเป็นหนึ่งเท่ากับสองกำลังสามได้แปดนะครับส่วนสาม ลบ อันนี้ สองกำลังสองตัดกับสองได้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็จะเหลือสามคูณสองได้หก บวกสองคูณสองได้สี่บวก c อันนี้ได้อะไรเอ่ย อันนี้ อ่ะเดี๋ยวขอเอาจำนวนเต็มรวมกันก่อนแล้วกันนะครับ ลบหกบวกสี่ ก็จะกลายเป็นลบสองบวกสี่ เราก็จะได้ หนึ่งใช่ไหมครับพี่ก็จะย้ายฝั่งนี้ไป กลายเป็นลบ แปดส่วนสามบวกสอง เอาหนึ่งบวกสองครับได้สามลบแปดส่วนสาม แล้วพี่ก็หาคอรนอเนาะอันนี้พี่ก็คูณสามทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เก้าส่วนสามลบแปดส่วนสามก็จะได้หนึ่งส่วนสามครับ โอเคไหมครับ โอเคได้แล้วครับ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วข้อนี้เนาะ ดังนั้น สมการ เส้นโค้งของเราข้อนี้นะครับก็คือ y เท่ากับ x กำลังสามส่วนสามลบ สาม x กำลังสองส่วนสองบวก สอง x เนี่ยเราได้ค่า c มาแล้วก็ไปแทนในสมการเส้นโค้งครับก็ได้คำตอบแล้ว แล้วก็บวกหนึ่งส่วนสามนะครับจบ อ่าโอเคไหมครับข้อนี้ พอไหวเนาะไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราไปดู ข้อสองย่อยต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับข้อสองย่อย ข้อสองย่อยเนาะก็ เราก็จะได้อะไรครับ ความชันของเส้นสัมผัส ความชันของเส้นโค้งครับโทษที ที่จุด x y ใดๆเนี่ยก็คือตัวนี้อ่าเราก็จะได้ว่า dy by dx จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก สี่ เอ็กซ์ นะครับ พี่ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ย พี่ก็ย้าย dx ไปฝั่งนู้นก่อน ก็จะกลายเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็ integrate ทั้งสองข้างนะครับ อ่า โอเคเนาะ ซึ่ง integrate เจอ diff ก็หักล้างกัน พี่ก็เหลือ y เท่ากับ อ่า integrate เลยแล้วกันนะครับ integrate ก้อนนี้ก็จะได้ สอง x กำลังสี่ส่วนสี่บวก สี่ x กำลังสองส่วนสองบวก c นะครับ ซึ่งมันก็คือ แม่สองตัดได้ อันนี้ก็สองตัดได้ ก็จะเหลือ x กำลังสี่ส่วนสองบวก สอง x กำลังสองบวก c นะครับ โอเคเนาะ อ่า แล้วเราก็หาค่า c ครับ จากเงื่อนไขโจทย์ก็คือ สมการเส้นโค้งเนี่ยผ่านจุด ศูนย์ ห้า เนี่ย แล้วก็แทน ผ่านจุด ศูนย์ ห้า เนาะ เราก็แทน x เป็น ศูนย์ y เป็น ห้า เข้าไปในสมการนี้ครับ ก็จะได้คำตอบแล้วครับ จะได้ค่า c มา ก็จะได้ y เป็น ห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์กำลังสี่ส่วนสองบวก สองคูณศูนย์กำลังสองบวกสี่บวก c นะครับ อ่ะ ซึ่งสองก้อนเนี้ยมันเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า c มีค่าเท่ากับ ห้า ดังนั้นก็ตอบได้แล้วครับ ดังนั้น สมการเส้นโค้ง ข้อนี้ก็คือ y เท่ากับ x กำลังสี่ส่วนสองบวก สอง x กำลังสองบวก c ก็คือ ห้า ครับ จบ อ่า โอเคไหมครับ สำหรับข้อสองย่อย อ่า โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วไปดูข้อที่สามย่อยต่อเนาะ อ่า ไปต่อหน้าต่อไปนะครับ อ่ะข้อที่สามย่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะได้อะไร ความชันของเส้นโค้ง เขาให้มาคือตัวนี้ เราก็จะได้ว่า dy by dx มีค่าเท่ากับ หก บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็พี่ก็ทำเหมือนเดิมเลย ย้าย dx ไปฝั่งนู้น อ่า ก็จะได้ตามนี้ แล้วก็อินทิเกรตทั้งสองข้างครับ อ่า โอเคเนาะ ซึ่งอินทิเกรตเจอ diff ก็หักล้างกัน เราก็จะเหลือ y อินทิเกรตก้อนนี้มั้งครับ ก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามลบ สอง เอ็กซ์ กำลังห้าส่วนห้าบวก สี่ ซึ่งเราก็จะได้ y เป็น หก เอ็กซ์ อันนี้สามตัดได้ หก เอ็กซ์ บวก x กำลังสามลบ สองส่วนห้า x กำลังห้าบวก สี่ แล้วเราก็แก้หา c มาครับ จากเงื่อนไขโจทย์ก็คือความเอ่อตัวสมการเส้นโค้งของเราผ่านจุด หนึ่ง ศูนย์ ใช่ไหม ก็คือแทน x เป็น หนึ่ง y เป็น ศูนย์ ลงไปในสมการนี้ เราก็จะได้เป็น ศูนย์ เท่ากับ หก คูณ หนึ่ง บวก หนึ่ง กำลังสามบวกลบ สอง ส่วนห้า คูณ หนึ่ง กำลังห้า บวก สี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ เท่ากับ หก บวก หนึ่ง ลบ สอง ส่วนห้า บวก สี่ เราก็จะได้ เจ็ด ลบ สอง ส่วนห้า นะครับ อันนี้เท่ากับ ศูนย์ ก่อนโทษที บวก สี่ อ่า แล้วพี่ก็ย้ายข้างไปครับ ย้ายข้างตัวนี้ไปนะครับ พี่ก็จะได้เป็น ลบ เจ็ด บวก สอง ส่วนห้า นะครับ พี่ก็ทำส่วนเท่ากันเนาะ อ่ะ คูณ ห้า ทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้ลบ สามสิบห้า ส่วนห้า บวก สอง ส่วนห้า ก็จะได้เป็นลบ สามสิบสาม ส่วนห้า นะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า สมการ เส้นโค้งของเราข้อนี้ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ y เท่ากับ หก เอ็กซ์ บวก x กำลังสามลบ สอง ส่วนห้า x กำลังห้า c ของเราก็คือ สามสิบสาม ลบ สามสิบสาม ส่วนห้า ครับ มีลบด้วยโทษที จบครับ คำตอบของเราข้อนี้ โอเคไหมครับสำหรับข้อนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปในคลิปหน้านะครับ